วิธีเย็บผ้าสองชิ้นประกบกันจ้ะคือผ้ามันหนา ไม่สามารถเย็บจักรได้ ก็เลยเราก็จะใช้วิธีเย็บมือจ้ะอาจจะใช้วิธีเย็บมือให้ลูกค้าเพราะว่ามันเป็นผ้าหนาๆผ้าหนามาก ต้องการเย็บสองชิ้นประกบกันจ้ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเย็บยังไง แบบนี้นะ เราจะเป็นด้ายไนล่อนจ้ะ ด้ายไนล่อนมันจะค่อนข้างทนกว่าด้ายปกติเราจะใช้สองเส้นเพื่อความแน่นหนามากยิ่งขึ้น เราก็จะสอดแบบนี้ คือมันจะยากสักหน่อยนึงสำหรับการที่ว่าเราใช้ด้ายสองเส้นจ้ะแต่ว่าเพื่อความแน่นหนาเพื่อความ มั่นคง แล้วก็ มันเวลาลูกค้าไปใช้งานเนี่ยจะได้ไม่ต้อง มีปัญหา เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้ะ สังเกตดู ตะเข็บ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะรอบแขน แล้วทีนี้ทุกคนอยากเห็นแล้วใช่ไหมว่าถ้า ตะเข็บมันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นรอยตะเข็บเย็บ เราก็จะเย็บมือแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะรอบวงจ้ะเพราะว่า ลูกค้าต้องการให้ใช้ผ้าสองผืน มันเป็นเสื้อสองตัวจ้ะเพราะว่าตัวลูกค้าต้องการให้มันหนา เป็นเสื้อสองตัวแล้วก็จะไล่ๆเย็บไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็จับขอบเพื่อให้มันอยู่ในขอบของไอ้นี่พอดีเลย เว้นระยะห่างให้สม่ำเสมอนะทุกคน เวลาเราเย็บเราจะจับตัวนี้ จับขอบให้เสมอกัน สอดได้สอดเข็ม สอดเข็ม สอดเข็มเข้าไป แล้วก็ คล้องเข้าไปในด้ายแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยไปข้างหนึ่งจ้ะ ทุกคนดูสังเกต ดูฝีเข็มดูรอยเย็บจ้ะ แล้วดูด้านนี้ เรียบร้อยจ้ะ ค่อนข้างแน่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเลือกซื้อนะ ถ้ากรณีเย็บมือเนี่ย เรานอกจากเราจะใช้ด้ายหลอดเล็กที่เป็นด้ายคอตตอนแล้วเนี่ยจ้ะ สามารถซื้อเป็นด้ายไนลอนได้ ด้ายไนลอนมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็ค่อนข้างจะแน่น ค่อนข้างจะแน่นเนี่ย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้าง ไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากๆที่รับชม ด้ายที่เราใช้เย็บก็คือตัวนี้จ้ะ เป็นด้ายไนลอน อันนี้ก็เป็นด้ายไนลอนเหมือนกัน แต่ขนาดหลอดคนละอย่างแค่นั้นเอง คือถ้าเราจะมีด้ายอยู่ในบ้าน ก็สามารถซื้อแบบนี้มาไว้ก็ได้ ถ้าเราไม่ใช่ช่างนี่ ถ้าเรามีครบทุกสีก็ดีจ้ะ แต่ถ้าเราไม่มีครบทุกสีก็สีดำก็ควรมี แล้วก็สีขาวก็ควรมี อันนี้เป็นด้ายที่เป็นด้ายคอตตอน คือมันจะแตกต่างกันเห็นชัดเจนมาก แต่ด้ายที่ค่อนข้างจะทนก็คือด้ายไนลอนแบบนี้จ้ะ เนี่ย ใช้เย็บผ้าหนา แล้วใช้กับงานที่ค่อนข้างจะต้องการความทนทาน
แต่ข้อด้อยก็คือด้ายไนลอนเนี่ยจะลื่นมาก
เนี่ย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้าง ไม่มากก็น้อย ถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลือกซื้อด้าย หรือว่าเกี่ยวกับการงานผ้า การใช้งานภายในบ้าน ก็สามารถสอบถามแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยจ้ะ ขอบคุณทุกการแสดงความคิดเห็นที่เป็นไปโดยสุภาพ ขอบคุณมากๆจ้ะ